สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมนบจากช่อง NPS นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแกะกล่องเจ้าสว่านไร้สายนะครับ ยี่ห้อ inntech นะครับ ผมได้สั่งมาจากแอป Shopee นะครับ ตัวนี้ราคานะครับ 535 บาทครับผมรวมส่งแล้วนะครับ ผมสั่งในช่วง9 เดือน 9 นะครับ ปกติแล้วรู้สึกว่าจะราคา 590 บาทนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราแกะกันเลย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
กล่องบุบนิดนึงนะ ข้างในก็จะมีคู่มือนะครับ ภาษาอังกฤษแต่คิดว่าคงไม่ได้อ่านนะครับ นี่เป็นสายต่อนะครับ มีแถมหลอดไฟ LED แบบ USB มาด้วยนะ มีดอกนะครับ นี่ครับแล้วก็เจ้าสว่านของเรา แล้วก็แบต หนึ่งก้อนนะครับ มัน ทางร้านเขาจะมีให้เลือกนะว่าจะเลือกแบต1ก้อนหรือว่า2ก้อนนะครับ2ก้อนก็จะราคาสูงกว่านี้ นิดนึงนะครับ ผมก็เอามาทดลองก่อนก็เลย เอามาแค่ก้อนเดียวก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เกี่ยวกับเจ้าตัวสว่านเรามาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มาก่อน ก็มีอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จแบตนะครับ มีคัตเตอร์แถมมามีหัว USB อ๋อ แบตตัวนี้น่าจะใช้เป็น power bank ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองดูแล้วกัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือว่าแบตอาจจะยังไม่มีไฟ โอเค แล้วก็มีพวกหัว ดอกสว่านมี หัวขันนะครับสำหรับขัน แล้วก็มีบล็อกมาให้4บล็อกมาให้4ตัวนะครับ มีเบอร์9 9 10 11 12นะครับ ขันก็มีทั้งหัวแฉก หัวแบน หัวหกเหลี่ยม นะครับ ดอกก็มีดอกเจาะไม้ เจาะเหล็ก แถมเทป ดำมาด้วยนะครับ ม้วนใหญ่มาก โอเค ก็มีแค่นี้นะครับภายในกล่อง อันนี้มาจากไหนเอ่ย โอเคครับ เดี๋ยวเราลองใส่ แบตดูเลยแล้วกัน ปั๊บ อ่อย อ้าว มาแล้วครับ หนึ่ง อ๋อ โหมดหนึ่ง หนึ่งกับสองนี่ อันนี้ผมยังไม่ทราบว่า1กับ2ต่างกันยังไง นะครับ ตรงนี้ บ่งบอกถึงอะไร ผมก็ไม่เห็นความแตกต่างอะไรนะครับ น่าจะเป็น ความแรง น่าจะเป็นความแรงนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ กระแทกหรือเปล่า อันนี้ก็ซ้ายขวา โอเค ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยว เราลองเอาไป ขัน น็อตขันอะไรดีกว่า ซองนี้นะครับที่เขาแถมมานะครับผมคิดว่าน่าจะใส่ กับตัวสว่านนะครับ เอาไว้แขวน อันนี้ก็มีดอกเจาะปูนมาให้ดอกหนึ่งนะครับ น่าจะใส่อยู่ประมาณนี้ ดอกไม่ใช่ดอกแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวผมหาไขควงมาขันก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ น่าจะเอาไว้สำหรับ ใส่ไม่ได้ โอเค เอาไว้ ห้อยแขวนนะครับ หรือว่าช่าง ทำงานอยู่ก็อาจจะเอา ไว้แขวนตามเอวนะครับ เจ้าตัว แบตนะครับ ใช้เป็น power bank ได้จริงๆครับท่านผู้ชม แต่ว่าตอนเราเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยให้กดมันจะมีปุ่มเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ก็จะชาร์จแบตได้แบตมือถือได้นะครับ พวกหัวต่อต่างๆนะครับที่เขามีมาให้นะครับอันนี้จะเป็นหัวต่อ เอาไว้ต่อกับ สกรูนะครับเอาไว้ขัน หัวนี้ก็เอาไว้ต่อบล็อกนะครับ หรือว่าจะใส่อันนี้ไปก่อนแล้วก็ ค่อยมาใส่อันนี้ก็ได้ นะครับ ส่วนดอกสว่านนั้นก็ไม่ต้องต่ออะไรก็ใส่เข้าไปที่ตัวสว่านได้เลย นะครับ ส่วนอันนี้ก็เอาไว้ขันสำหรับที่เป็น ตามซอกอะไรนะครับที่ หัวสว่านเข้าได้ โดยตรงไม่ได้นะครับก็ใช้ หัวต่อตัวนี้นะครับ การใส่นะครับก็ ให้เราจับตรงหัวส่วนปลายนะครับแล้วก็ กดไปทาง ขวานะครับแล้วก็ ให้มันคลายออก นะครับ แล้วเราก็ ใส่ดอกเข้าไปนะครับแล้วก็ กดมาทางซ้ายนะครับจับหัวไว้ แล้วขันเข้ามา แค่นี้นะครับ เรียบร้อย โอเคครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเขาจะมีให้ปรับ โหมดจะมีลูกศรชี้อยู่นะครับเป็นโหมดขันสกรูนะครับ โหมด สว่านโหมดเจาะนะครับแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น โหมดกระแทกนะครับ แต่ส่วน ตรงนี้1กับ2เนี่ยผมยัง ไม่เห็นความแตกต่างนะครับแล้วก็ ตรง1ถึง18นี้ผมก็ยังไม่เห็นการยังไม่เห็นความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลองเอาไปใช้ก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมารีวิวอีกทีแล้วกันนะครับอันนี้ก็ แค่แกะกล่องก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ